อีบลโอ้ถึกเสือได้ตัวหนึ่งพงงี่นอ้องเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องถือเลยนะนี่ซองเห็นแล้วนี่ถืออลไรพี่น้องกลับสบายดีทุกท่านที่ติดตามเลยครับชมวันนี้นี่เฮาสิพาไปซื้อบางลั่นเฮาสิพาไปซื้อบางลั่นเลย ของร้านเฮาน่ะมีอันซีบังนะนล่ว่มกระโหลกอีบ้างหนึ่งพอดีเป็นห้านะเนเสื้อแล้วเลิกกาติดตามครับเบื่งครับจมไปน้ำกันเด้อห้าสิบภาพไปบังนี่เลยดำเนาะของร้านเขาก็ยางค่าเสื้อครั้งครั้งแรกนะปีนี้เนะย่างคาเ่าก็ลุงมาแต่ค่าเยื้อของเขาก็กระปูหน้าเน่าเนาะพี่น้องเนี่ หาเก็บกระปูหน้าเน,า,นาแทกลางหน้ามาซื้อหาสี้อซื้ออยู่น้ำซางนี่ซื้อดังนึงอยู่นี่เนาะเอากระโหลซื้อก่อนเนาะซื้อกระโลก่อน เอาต้องเสือเถิงง่ามันนะนี่เพราะว่าคือนำกับปูนาเอาไปเลยเฮ้ยเย็นมาต้อมน,นะเสือเถิงง่ามันทั้งหนึ่งุเอาเอาง้ามัดไปนะเพราะว่ายามันลมนี่ลงมาเสืออยู่หนองสาดนะมัน น้องซาโยฮูนาโอ้เมล

โอเคยู okay. นองซานี่กะว่าสีเสื้อสองบ้างนะยูนองซานี่เสืเอ้อแบนี้เลยนะอ,อือดินเฮพียน้องสักลุงมาได้ย้ายก่อนเสื้อ โอเคน่าจะได้แล้วบ่นล่อลุนล่อลุนมือเสาเพื่อละพี่น้องบ้านนี้เฮาสี่ห้ามไปเชื่อฟ้าฟ้าหน้าทั้งพุ้นเนาะพี่น้องฟ้าอันหัวหน้าทั้งพุ้นนะมาเชื่ออยูน่น้ำสร้างนี่ดังนึงน้องพี่น้อง ไม่จะได้แล้วเหลือด่างสุดท้ายเนอะพี่น้องเอาสีไปเซอร์อยูน่นำสร้างนี่เนะภักกษีททั้งหมด อ,อ๋อบานนี้ซีเรียลแล้ว,ลวพี่น้องแร่องเฮาสีทามายามมือเสาเพราะแหละบานนี้เนาะพี่น้องจะเลิกการล้วนไปน้ำกันเด้อทาม,มือเสาเพราะแหละตัดมาที่มือเสาบานนี้เฮาสีพาพยายามเนาะพาพยายามแจ็คชิ้ทือหรือบอกทือนะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ฝน,นตกแห้งนะ อย่างยามหลังนี้ก้อนเนาะรอลุนรอลุนหนักหนักได้พี่น้อยเออคืออยู่เว้ย มีอ่โ่แล้วสีไข่เอาก่อนเนาะไข่ยางเอาก่อน นี่ปดยางเอาเลยอะไรที่ทนที่บ้าเโอ้ถึกเสือได้ตัวหนึ่งพี่น้องได้เย็นหน่อยได้มาแล้วตัวหนึ่ง มาไปดางต่อไปเลยนะวันนี้พี่น้องดังที่เขาเชิญในสร้างหนองพากษษษเสดนะพี่น้องอคืออยู่บน เออนักนักอยู่ได้พี่น้องเอาล่อลุนน้ำกันสีนักนักอยก่หาสีปดอย่างกันตรงนี้เออเด็ดเด็ดพี่น้องถืออะไรได้นี่ซองเห็นเลยวเด็ดถืออะไรพี่น้องปดอย่างว่า,าอะไออยอรยัง thọ mà bưng mất gì nhay trong đây cứ vô ô tụi như tao đây đây mà là song to mình dạng ha băng lăn cứ cao con song đây này. อะห้ามายามอยู่ฟ้าหน้าพีน่น้องวันนี้พีน่น้องรัดป้าเขาได้ทางตัวหอมาตัวนี้นี่มาฮอดเลยเนาะด่างหนึ่งอยู่พกุกให้ดางนี้พี่เขาสิไปยามดางนี้ก่อนเออกลมันจุบหนำเลยนะลีบนำเลยกลมดู bên bào chân cứu y bóp bào bầu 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 một thứ sắm thì nó nhé gì khải bưng con một thứ xăm đằng lên, côn măn chú nắm một thứ xăm đằng này. đằng to phải lên เออคืออยู่ไว้ดาวหน่อยประมนทื้แล้วบนเดี๋ยวเอ,อาไปเท่าบ้างโยกขั้นเมื่อ,อพี่น้อง หมดทุกี่น้องดางนี้บ่มานแล้วเซืออยู่น้องสาตเดี๋ยวไปลุ้นเอาหลังสุดท้ายเพร่ะแล้วแบนี้พี่น้องหลังสุดท้ายน่ะกะโหลของเสือหมู่บ้านนี้นะสมมติจอย บมดนี่กูเลยโอ้ได้ยิยนสองตัวะมาแล้วสมอโจ้ยตัวนี้พีน้ได้มาสองตูวทอนนั้นพี่น้องบางลันห้าดาวได้ยิยนสองตูวมาวอนนี้กัสีได้ปิดคลิปเพลงซ้ำนี้เนาะเลยขอขอบใจที่ฮับเบิง้งฮับส้มแต่ต้นจนจบเลยคลิปหน้าจังมาต่อกันไหม คลิปนี้ไปก่อน